สวัสดีครับ แม่วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ ตามเวลาประเทศไทย 17:05 ตอนนี้ข่าวคราว <coughs> คลิปของน้องฐิสาก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปิดกันก่อนเนาะนะครับ เพราะว่า เสียงมันจะตีกันนะครับ ก็นั่งดูอยู่นะครับ มีข่าวคราวอะไรสำหรับในโลกโซเชียลขมวดคลิปของเราพร้อมที่จะเก็บเรียบเรียงนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ข่าวเล็กข่าวน้อยอะไรยังไงก็จะเก็บมาฝากนะครับ น้องกันน้องฐิสา น้องอ้ำนะครับ คุณเอนะครับ หรือว่าเจ้าลู่สื่อตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 คนนี้กันก่อนนะครับ น้องกันตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ แต่วันนี้มาแปลกนะครับ น้องฐิสามาตอน 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นเนี่ยนะครับแหมตอนนี้ก็ยังออนอยู่นะครับ พอดีผมปิดเสียงไว้นะครับสลบลงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตีกันนะครับ วันนี้ เปิดมาปุ๊บผมเจอกับคุยกับน้องมิกนะครับ แม่ทำอะไรยังไงอยู่อ่ะภาพดูนะครับทำอะไรเก็บผักนะครับ เก็บผักทำไมเหรอนะครับ เก็บผักเหมือนว่าน่าจะเอาไปบริโภคหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะครับ เพราะว่า <coughs> ยังดูยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ก็เลยออกมาทำคลิปสั้นๆนะครับ มาแจ้งเตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันก่อนนะครับ อีกสักประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวจะไปตามต่อนะครับ หรือว่าอาจจะออฟก็ไม่รู้นะครับ ทีแรกก็มานั่งคุยกันนะครับ สารทุกข์สุขดิบนะครับ ผมพยายามจะเก็บโมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริบทนะครับ ก็เอาเชิงประจักษ์ดีกว่าเนาะนะครับ บางทีเราคุยกันไปเฉยๆเนี่ยมันอาจจะขาดตกบกพร่องก็เลยเอามานะครับ บางคนก็ถามว่าร้านอยู่ที่ไหนคะอันนี้ถามร้านของคุณมิกนะครับ ไม่ใช่ร้านของฐิสา เพราะว่าเก็บผักไปให้ร้านอะไรประมาณนี้นะครับออร์แกนิกไม่ออร์แกนิกไม่รู้นะครับ แต่ก็เอาสคริปต์หรือว่าเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆ คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ของห้องฐิสานะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์ของห้องคุณมิก คืออย่างนี้ครับผมในการดูครีเอเตอร์นะครับ ถ้าคุณจะดูทั้ง2ห้อง คุณต้องมีโทรศัพท์2เครื่องนะครับ ห้องหนึ่งเปิดห้องคุณมิก ห้องหนึ่งเปิดห้องคุณฐิสานะครับ แล้วคอมเมนต์มันจะชนกันอยู่2อันนะครับ แต่เราพยายามจะเลือก main หลักคือช่องของน้องฐิสานะครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุยกัน มีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เอาตรงๆก็เวลาหนุ่มๆหน้าตาดีเข้ามาห้องน้องฐิสานะครับ เหล่าแฟนคลับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น lady นะครับ ก็จะกรี๊ดกราดกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาพอเป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าตามคอมเมนต์เนาะก็บอกว่า ช่วงนี้ก็เข้าร้อยเข้าไลท์ <laughs> แหมจะเข้าร้อยอีกละ เข้าไลฟ์บ่อยบ่อยเมื่อวานก็มาแต่แป๊บเดียวนะครับวันนี้ก็มาแต่มาเช้าแต่กลางคืนไม่รู้นะครับกลางคืนเมื่อคืนมาก็ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ยครับแล้วมาชั่วโมงเดียวเนาะนะครับแล้ววันนี้มาเช้าแต่กลางคืนก็ทุกครั้งก่อนจะหลับตอนมักหน้าน้องจะออกมาออนมาเล่นมาพูดคุยก่อนแล้วก่อนจะลงไลฟ์นะครับก็เลยเอาบริบทนะครับมุมน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับตาก็ไม่เห็นวันนี้นะครับเอาคอมเมนต์มันเล็กหน่อยเพราะว่า มันอยู่ในช่วง PK นะครับคุยกัน2จอ PK 5 นาที2เกม10 นาทีก็เลยขออนุญาตโดดออกมาตัดคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแจ้งเตือนกันก่อนนะครับก็ดูนะครับอยู่กันไปกันมาประมาณสัก10 กว่านาที15 นาทีก็ยังเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นช่วงหมุนเปลี่ยนนะครับคนเยอะไหมช่วงเย็นๆเอาตรงๆคนไม่เยอะนะครับณตอนนี้คนประมาณ300ถึง400กว่าคน ก็น่าจะเป็นช่วงที่ว่าอยู่ในการทำงานนะครับน่าจะเลิกงานก็นู่นแหละนะครับประมาณ เอาจริงๆ5 โมงบางทีก็ยังติดงานกันอยู่นะครับกำลังเลิกงานบางทีบางบริษัทก็เลิกงาน5 โมงบางบริษัทก็เลิกงาน6 โมงแต่ที่จะให้แน่นิ่งๆนะครับก็ต้องนู่นแล้วนะครับประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนู่นแล้วนะครับคนถึงจะนิ่งนะครับคืออาบน้ำกินข้าวอาบน้ำแล้วก็นั่งจับมือถือแล้วนั่งเล่นนะครับโดยบริบทโดยรวมโดยทั่วไปนะครับประมาณ2 ทุ่ม 2 ทุ่มจนถึงตี 2นี่แหละครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะอยู่กันเนาะนะครับแต่สำหรับเรา creator นะครับสำหรับต่างประเทศส่วนมากก็อยู่ประมาณนะครับ2 ทุ่มนู่นแหละครับจนถึงตี 3ตี 4นู่นนะครับดูตามเวลานะครับสำหรับเป็นมืออาชีพนะครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับที่คุณมิกนะครับก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแล้วก็สดชื่นดีนะครับหยิบแกมหยอดพุกหยอกล้อกันไปนะครับ คอมเมนต์ผมมองไม่ค่อยเห็นนะวันนี้ผมเอาคอมเมนต์เล็กไปหน่อยนึงนะครับก็มีคนเข้ามาถามนะครับมิกสุดหล่ออ่านคอมเมนต์ทิปไหม นะครับอันนี้เป็นช่วงที่อ่านคอมเมนต์นะครับแหมมันอย่างนี้ครับผมต่างคนต่างอ่านคอมเมนต์ห้องตัวเองนะครับจะไม่รู้เลยนะครับถ้าไม่มีอีกเครื่องดูว่ามีเป็นคอมเมนต์ทิปหรือเปล่าบางคนเนี่ยนะครับผมเห็นคอมเมนต์ทิปเนี่ยนะครับหลายๆคนนะครับเป็นคอมเมนต์ชมแต่มันชมแปลกๆนะครับมันไม่ smooth อ่ะมันไม่ไหลลื่นนะครับมันจะมีบริบทอยู่นะครับว่าเวลาการพูดการคุยเนี่ยนะครับภาษาไม่จะติดติดขัดขัดนะครับ คือเขาจะรู้ดีนะครับเวลาเขาเรียกว่าคอมเมนต์ทิปเข้ามาเนาะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับดูสิครับทุ่งหญ้าเขียวสดงดงามเหมือนสนามฟุตบอลเลยนะแต่เป็นสนามหญ้านะครับก็พูดแซวๆกันไปนะครับแฟนคลับห้องคุณ แฟนคลับห้องคุณฐิสาก็บอกว่ารับนะครับรับคนดูแลสนามไหมครับแหมดูสิรับคนสวนไหมคะเนี่ยอันนี้ผู้หญิงนะครับถามเวี่ยว15นะครับก็มาถามยิ้มแก้มยองนี่แหละครับเสน่ห์ของการเล่น TikTok เนาะนะครับอย่างน้อยก็ เข้ามาพูดคุยหยอกล้อกันไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นะครับ เขาเรียกว่าร่วมแสดงหนังด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ บริบทที่จะเจอกันแล้วก็พูดคุยกันเนี่ยนะครับก็คือ TikTok ง่ายนะครับไม่ต้องขับรถไปหากันไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องยืดเยื้อเนาะนะครับเปิดปุ๊บเจอปั๊บแบบนี้นะครับพอดีน้องฐิสาเห็นมิกออนก็เลยกระโดดเข้ามานะครับพูดจาพูดคุยกันไปนะครับอันนี้คือช่วงก่อนหน้าที่จะ PK นะครับมิกก็ยังไม่รู้ว่า PK มันคืออะไรนะครับเอาตรงๆอ่ะ PK มันเป็นช่วงที่ ช่วง กระชับความสัมพันธ์ของแฟนคลับแล้วก็เมนหลักทั้งสองฝั่งเนาะนะครับคืออย่างนี้ครับถ้า เราอยากพูดคุยอะไรยังไงเป็น creator พิเศษใช้คำว่าเป็นแฟนคลับพิเศษนะครับเราก็ต้องทำเลเวลให้ up สูงๆนะครับเวลาเราเข้าพิมพ์เราเข้าคอมเมนต์อะไรยังไงไปมันจะแจ้งมันจะเด้งเตือนเมนหลักของเราแล้วก็จะรู้นะครับอย่างเช่นนะครับ เมนหลักอย่างฐิสาออนเนาะนะครับแล้วแฟนคลับเบี้ยวเยอะๆเข้าไปนะครับมันจะเด้งและแจ้งเตือนเลยครับถึงแม้ว่าจะไม่พิมพ์ตอบนะครับคืออย่าง MVP หรือว่าแฟนคลับกิติมาศักดิ์ที่เข้าไปนะครับ มันจะแจ้งเตือนเมนหลักเลยว่าคนนี้เข้ามานะถึงแม้ว่าจะไม่พูดไม่คุยนะครับ ฉะนั้นมันเป็นสิทธิของ TikTok ที่จัดให้นะครับสำหรับคนพิเศษก็แล้วกันนะครับก็เลยเก็บเรื่องราวในโลกโซเชียลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอ่ะ 17:11 แล้วเดี๋ยวยังไงก็เก็บขมวดเรื่องราวกันก่อนนะครับเพราะว่าณตอนนี้บอกได้เลยว่า กำลังนั่งดูอยู่นะครับดูอีกจออยู่นะครับเลยตัดคลิปสั้นมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางโลกโซเชียลนะครับข่าวเล็กๆน้อยๆทุกๆ 4-6 ชั่วโมงผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมจะเก็บเรื่องราวแล้วนำมาขมวดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดติดตามด้วยครับผม